ทำบุญไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญก็นั่งสงบเรียบร้อยตัว ที่นั่ง ที่ขบที่ฉันก็เอาไปเอง บางแห่งปูเสือศาสตร์อาสนะ มีแต่พระพระเล็กเน้นน้อยจึงหาลำบาก ญาติโยมก็เสร็จแล้วก็ลุกหนีปัดดากไวๆหนีจ้อยบ่เก็บบ่ เมียน มีแต่พระเล็กเน้นน้อยไปเที่ยวถูเที่ยวเก็บเที่ยวกวาด ไปใส่พระใส่เน้นย่านเป็นบาป คำว่าไปวัดทำบุญอยากให้มีสมาธิอยากให้มีปัญญาคำของพระเจ้าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน ศาสตร์ผืนน้อยๆก็มีพับไปน้ำก็ได้รู้จักว่าทั้งวัดนี่ บ่ต้อนรับขับสู่บ่ปูเสื้อศาสตร์อาสนะบ่มี น้ำบ่มีในให้กินพร้อม <laughs> ก็ถือว่ากวดน้อยก็ได้ทุกมือเขามีกวดน้ำอยู่ตัว เออ อยากให้รู้จักคำว่าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน เตือนตนเองว่าไปวัดทำบุญรู้จักบอกเข้าใจว่าว่าทำบุญ เมื่อกี้พากันทำบาป เขาบอกว่าถ้าทำบุญใส่บาตรถึงญาติกันใส่บาตรล้มหน้าล้มหลังเหียสะเหียไส้ บอกว่าใส่หน่อยๆจักสองสามเม็ดก็บ่เอา ผู้เฒ่าผู้แก่ไข้ตัวเป็นอย่างหลวงปู่ถ้วยมันก็เอาได้หน่อยเต็มบาตรเศร้าได้เจ้าของเหมือนนี้ แน่ ผู้ได้เครียดให้พระผู้นั้นก็บาปตัวก็เพิ่นเอาพระสันนี่พุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์บิณฑบาตเอาพอฉันแล้วก็ปิดบาตรตัว ก็เป็นหยังล่ะ ลำบากเห็นว่ามุนนี่จักน้อยก็ญาติกันอีกได้บัด จักน้อยก็ว่าผู้นั้นได้กินผู้นี้ไม่ได้กินอีกละ คือใส่บาตรหลายอยู่คือบ่มีก้นบาตรหรือว่า น่ะให้แต่จิตใจเศร้าหมองเด้ก็โยมน้ำมาเองแม่ ใส่ตะเข่าก็ได้พระได้กินข้าวแนวดอกกังมือนะ ยังจะได้บุญหลายตัวสมณะผอมงาม นั่น นั่นได้สวดทุกคนสวดตะโยมก็บ่ได้ ผู้บ่เคยมากก็ได้สวดแน่จักน้อยก็เป็นอย่างล่ะ การสวดสาธยายธรรมของพระเจ้าชราธัมโมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่มีความเจ็บมีความตายปิดดังปิดจมูกย่านแก่ย่านเจ็บย่านตายติห้ามได้เด้อย่านอิหลีจริงจังกับเขาปฏิบัติทำบุญติ นั่นพระพุทธเจ้าสอนให้ทำบุญบ่ได้มาเกิดบ่ได้มาแก่บ่ได้มาเก็บบ่ได้มาตายตัว แนวย่านพวก เทียบเป็นตาย่านบ่พักกันย่านกินเหล้ากินยาบ้าพุ่น ถึงว่าห้ามกันนะบัดแค่นี้โรคโควิดปิดจมูกปิดจมูก ย้ำพื้นบ่แต่งจมูกมาแล้วบ่ได้โซ่ดัง หลวงพ่อย่องว่าเป็นผู้ได้เครียดจะสมาก็ได้วัดพระกุง ไปวัดพระกุงเพิ่นให้ เห็นไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะสมนไปเต้หลวงพ่อวัดพระกุงให้ ให้กิเลสจะเป็นหนัง แต่แต่ไปติวาเด้หลวงพ่อให้หลวงพ่อเองเด้ มันเป็นสั้นเรื่องของกิเลสอ่ะ วันศีลวันพระมารักษาศีลห้า แต่กรุงเทพมันก็ให้คือกัน ให้เจ้าของป้าตัวพระเจ้าหาศีลหาธรรมมาสอนคนเด้ว่าจันดอก คือว่าเป็นคนที่จังรักษาบ่ได้ พระเจ้าประสงค์รักษาสมือเพิ่นก็บ่เห็นตายอันนี้เดือนหนึ่งสี่มื้อเฮ็ดบ่ได้กินได้หยังเข่า สิแปลหยังเอาแต่สิแปลอะไรแล้วกิเลสสิเครียดด่าแปลโลด สิกินหยังบ่กินเข่า เฮ็ดบ่ได้นะพระเจ้าสิกินหยังล่ะ ก็ให้มันแน่เต้ บ่เบื่อบ่ได้จะเกิดแก่เก็บตาย วุ่นวี่วุ่นวาย ยากน้ำความร่ำความรวยยากน้ำความสวยความงามนั่นละมันนรกอ่ะ ร่ำรวยสวยงามเป็นนรก เห็นสวรรค์บ่เมื่อกี้พระเบิ้งล่ะ สองสามนาที สวรรค์ในอกนรกในใจ พระพุทธเจ้าสอนให้คนปฏิบัติให้ดูให้เห็นให้รู้ไม่ใช่สอนตายแล้วจึงให้ดูให้เห็นให้รู้ ปัจจุปันนังจะโยตมังสอนให้ดูปัจจุบันนี้ บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ไอ้เบิ้งจักเทียบ่ลมหายใจเขาออกอ่ะ อยู่กับลม ไอ้เบิ้งไอ้หยังผมขนเล็บฟันหนังเสีย เฮ็ดหยังลงไปคำนึงถึงความได้บ่มีแต่ความเสีย แต่งผมก็เสียแต่งเล็บก็เสีย แต่งแขวก็เสีย คือมักเฮ็ดแต่แนวเสีย นั่งเบิ่งลมหายใจเขาออกได้หยัง ก็ได้บุญตีสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีจากว่าคำของพระเจ้า เพิ่นบอกได้ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสวยงามไม่มีสุขอื่นยิ่งกว่าความร่ำรวยไม่มี พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้วางสั่นดี กราบปั๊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 บทุกมือพระพุทธเจ้าสอนถึงบ่เบิ่งล่ะก็บ่เบิ่งแล้วมองแต่จากร่ำรวยมองแต่จากสวยงาม บ่ได้ยินตินิทานหลวงปู่มโนลามโนคือใจเท้าสีทนน้ำนางมโนลาไปพ่ออยู่ไสเมืองผู้เงิน นั่นมโนคือใจดิมโนปุบังกมาธรรมา มโนเศรษฐามโนบยาธรรมทั้งหลายคือใจ ใจไปอยู่ใส่อยู่เมืองผู้เงินแม่นบ่ล่ะ อันแม่นก็คือจังไปวุ่นแต่กับเรื่องของบูดของเน่าของเฒ่าแก่เก็บตาย หามาหยังหามาแต่ง แต่งหยังให้หอมให้งามให้เป็นจังซั่นสิมันที่เป็นได้จังไดคือว่าแล้วเมื่อกี้นี่ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดเพิ่นว่า นั่นเสียงพระพุทธเจ้า มาหาแต่ฟังพระเว้าดอกเดี๋ยวจะบ่พอใจอีกละต้องตนนั่นแหละที่พึ่งของตนตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน หลวงพ่อให้เป็นว่าหลวงพ่อเทศ แต่หลวงพ่อเทศแต่ว่าหลวงพ่อให้ บัดกิเลสคล้องอยู่ในหัวใจไม่ออกให้มันไม่ออกเทศมันว่า อยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติอยากให้เน้นหนักภาคทำบุญ ไม่ได้ซื้อ ได้ซื้อว่าลมหายใจเขาออกเบิ่งว่าแป๊บว่าแป๊บอยู่หันตัว เขาไปหาหมอก็หมอก็มาซอยหายใจน่ะซอยได้จักมือ เอาไปมาก็ถอดออกก็ไปจ้อย น่ะ <laughs> ถึงบ่เบิ่งนะนี่ กันเฮาเบิ่งเฮาก็ ล้มผ้าไปได้เด้ของเบาเด้ผ้าไปสวรรค์ได้เด้ กันเห็นล้มเด้ว่าเห็นแต่ฉันห่วงเงินห่วงทองผู้ใดที่เอาน้อไผที่รักษาน้อ นั่นเห็นบ่ เอาแก่งานก็ควงสวยงามโอ้ยฉันสวยงาม ไปตกไปแต่งไปเป็นแนวนั้นไปเป็นแนวนี้เห่อเห่อกันอยู่เพราะปนั้นหนูจักว่าว่าสวรรค์กับ <coughs> นรกแตกต่างกันบ่กันเคยเห็นสวรรค์เด้กันได้เห็นลมหายใจเขาออกนั่นเห็นสวรรค์แล้ว นั่นสิไปกันเห็นเราก็ไปได้เด้ มันบ่เคยเห็นล่ะ นั่นหูจักว่าเตือนทุกครั้งทุกครั้ง ในวันศีลวันพระ ลูกๆหลานๆนี่ หลายแต่ละ เดี๋ยวนี้ห้าร้อยกว่าเด้หลวงพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่นี่ ผู้เฒ่าเว้ายากอะไรเว้าเล็กน้อยก็นะ เขามาสมัครห้าร้อยสามสิบเก้า เพราะท่านมีผู้ถอนจะค้นอยู่กันว่าเขากดเขาบ่ได้ก็ได้หรือมันเขาไปลักกินกับพระจักแล้วล่ะ วันนั้นเดี๋ยวนำไปเลี้ยงเขาก็บอกพ่อแม่บอกครูบาอาจารย์บอกเขาแล้วมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองเด้อลูกหลานเอ้ย นั่นมาเพิ่งพระอาศัยใบบุญของหลวงปู่ใหญ่แล้วก็จะพากันเฮ็ดสุมสีสุมหาเด้อ หลวงปู่สิพาลูกหลานตกมาแล้วโลกเด้ บ่เน้นหนักอย่างเน้นหนักลูกหลานเน้นหนักความซื่อสัตย์สุจริต นั่นกันซื่อสัตย์สุจริตสมมติว่าห้าร้อยคนสิบ่ได้จักสิบคนที่เป็นอาจารย์ใหญ่ ออกไปแล้วก็ไปย่ำเรื่องพระพุทธศาสนาสายตรง มีสายตรงสายอ้อมเที่ยวทางเวิ้งเหิงหลายมันสิคำเมาตะปัวปากว่ามันสิซ่าคำทางผู้จักบ่เป็นหยังปัวปากว่า จุดธูปจุดเทียนบูชาดอกไม้ตรวจน้ำ นั่นพวกบอกว่า จังว่าให้มีพ่อแม่หลวงปู่เป็นว่าเฮ็ดเห็นว่าพิธีกรรมต่างๆจุดธูปจุดเทียนไปหมู่นั้นจักจุดจักตัวใดเหลี่ยมหมู่นี่ <coughs> ทั้งสวดทั้งนั่งสมาธิเป็นว่าสวดเสร็จแล้วก็น้ำกันนั่งสมาธิน้ำกันก็จะได้ ทั้งสวดทั้งนั่งสมาธิมันก็บ่เป็นสมาธิแหละ <coughs> จากนี้นักพระเข้าใจพระปฏิบัติเป้าแต่ไหนก็ว่าสิ้นสุดดอกในพระไตรปิฎก เราคำของพระเจ้าอยากให้ทำบุญทำบุญหรือลมหายใจเข้าออก ไม่ได้ซื้อสักบาท ง่ายมั้ย เพียงเห็ดบ่ได้เพียงเบิ่งบ่ได้เอาถามตนเองนับแต่เกิดมาเคยดูบุญกี่วันกี่ครั้งใส่ขันนี่สิพ่อเต็มขันบ่ เฮ็ดบุญอาหารใจอ่ะ ปัดแนวแรงร่างกายไปสั่นลงไปใส่ซื้อปั๊บซื้อปั๊บ แนวนุ่งแนวห่มแนวใส่แนวสอย เออคนเอามาถวายจุหันเด้อเครื่อง พุทธเองนะเอารถไปใส่เอาเลยเด้อไอ้เสือไม่แก่ พวกคนขับรถตำวัดต่างๆไปรับจตุปัจจัยไหม เออ อยู่ ห้านบ่อนให้อาหารปลาที่รถไปเอาในเด้อ เวลาแจกจตุปัจจัยเจ้าประสงค์ไปรับแล้วก็ แจกเสียให้เด็กน้อยขับรถขับล่าไปนั่ เพราะฉะนั้นให้เน้นหนักภาคปฏิบัติบูชา พระไม่สอนก็ให้พระเจ้าสอนอยู่ในหัวใจทำบุญนะเข้าวัดอยากให้เข้าใจเตือนตนเอง เครื่องนุ่งเครื่องห่มที่นั่งที่นอนเครื่องอยู่ เครื่องใช้เครื่องรับประทานต่างอาหารก็เตรียมไปเองโดยเฉพาะเสื่อเล็กๆผืนเล็กๆฮะอย่าให้พระสงฆ์ลำบาก นั่นแทนที่จะได้บุญก็ได้บาปไปใส่พระใส่เน้นพระเน้นยังอึดสุมือเนี่ยอยากให้พึ่งตนเองแน่อยากให้ทองบ้างแน่ตนนั่นแหละไม่ได้พึ่งของตน พับเป็นผ้าใส่ กระเป๋าไปก็ได้ ผ้าอีโป้มัดแอวไปก็ได้ตัวได้เบี้ยงบ่ายตะก้อนคือเห็นงามแต่สุมือทิ่มไปเหมือนใจดำอำมหิต ใจหนาใจมึนใจหยาบใจหนาผ้าอาบน้ำก็เศร้าเสามัดแอวตี นั่นไปพับไปตลกไปพับลงนั่งหันก็สบายปัญญัง บัดนี้ไปก็ถือไปพร้อมสบายว่าสันคนเฮามักยาก ว่าเฮ็ดอยู่นี่ สอนคนนำ แต่มันก็บ่ใครมีเสื้อศาสตร์ศาสนาตัวไหนมีคนมาเพราะสมือ เขาต้มก็หอมสิ่งเหรียญสิ่งหัวสิ่งอยู่สิ่งกินสิ่งนั่นสิ่งนี้บันนึ่งพึ่งพืชขนมาว่าจัน โอ้ยบ่มีศาสตร์ก็บ่ได้เก็บดีตัวมีแต่หลวงปู่ใหญ่ เฮ็ดไว้อยู่หั่น สิบกว่าผืนมาม่วนโอ้ยไทยทนดีอยู่เด้ล่ะ บ่มีก็สบายแล้วว่าซั่นดอก ถามหาศาสตร์ว่าเห็นจักเที่ย นั่นมาจังซี่ก็บ่ค่อยมีผู้เอาศาสตร์มาเด้ เพราะฉะนั้นอยากให้พึ่งตนเองงดจ้ะของทานอยากให้เข้าไปวัดทำบุญ ข้างนอกเฮ็ดไว้เป็นหลังเป็นหลังไว้แล้ว เพื่อจะบ่ได้ห่วงว่าคนถามหาว่ากุฏิบ่มีแต่หลวงปู่หั่นเด้นี่มีแล้ว เฮ็ดไว้หลายแล้วบ่ได้มีเฮ็ดตั้งเฮ็ดให้มันทันกิเลสคนสิว่าจังไดกิเลส คนสินำกิเลสทันบ่มันจะไปตีหยังหือบ่ทันแอมบ่มีแอร์บ่มีพัดลมพัดลมก็มีขึ้นไปนั่งทั้งเทิงหั่น เต็มทุกเสาพุ่น โดยเฉพาะในนามวันเกิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลได้เสียสละการงานมารวมกันแสดงออกซึ่งความปรองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศล เอาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นเหตุโดยเฉพาะการแผ่เมตตาแผ่บุญแผ่กุศลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ห่วงอะไรแล้ว แต่พวกเราได้มีน้ำใจแผ่ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าภูมิและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกเจ้าหลานเหลนล่วงลับดับขันไปแล้ว ก็จะได้ส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี่ สำหรับพ่อแม่ ไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วตามใครจะไปตามทันแล้วไปแล้วปณิพานแล้ว นั่น จะมาทำพิธีแผ่ความระลึกนึกถึงในใจของพวกเราพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนศีลธรรมอยู่ในกายวาจาใจของพวกเรา ให้เน้นหนักตามปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนมา นั่นก็เรียกว่าระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกวันทุกเวลาด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้เสียสละมา รวมกันแสดงออกซึ่งความปองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัย การงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดก็นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จงตั้งอกตั้งใจอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพาน ในปัจจุบันในชาตินี้เถิ ญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อืมเอาอยากถวายก็กล่าวคำถวาย
ครับ
นะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะ